สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็จากช่อง YouTube ตามผมลงทุนครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตในส่วนมุมมองของตัวคริปโตกันต่อนะครับ จะมาพูดถึงในส่วนของตัว Ethereum กันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้อัปเดตในส่วนของตัว Bitcoin ไปแล้วรอบคลิปนี้ก็จะมาคุยในส่วนของตัว Ethereum กันบ้างนะครับ ก็ในส่วนของตัว Ethereum เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าตัว Bitcoin นะครับสถานะคลื่นก็จริงๆก็ใกล้เคียงกันนะครับ แผนของเรารอบที่แล้วเนี่ย ก็ อันนี้น่าจะโดนจุดเลยจุด cut ไปเพราะว่าราคามันมีการ break high ตรงตรงโซนที่ผมบอกนั่นแหละ แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมานะครับ แต่ว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้ทำ high ใหม่ ตรงนั้นมันก็ไม่เลยจุดโซน cut เรา แล้วก็ลงมาอย่างรุนแรง ทะลุทุกแนวรับนะครับ ทีนี้ในส่วนของ indicator หรือว่ามุมมองเนี่ย ของตัว Ethereum เนี่ยมันก็มีความต่างนิดหน่อย ของ Ethereum เนี่ยมันเป็น oversold ยก low ใช่ไหมแต่ว่าตัว Bitcoin มันไม่ มันไม่ใช่นะครับ มัน มัน มันไม่มีการค้างดีดเหมือน Ethereum Ethereum มันมีการค้างดีดแล้วมันก็ผ่าน high ได้ นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบที่แล้วเราพูดถึงสถานการณ์อะไรไปบ้าง ก็เราคุยกันล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ มุมมองของ Ethereum เนี่ยก็มีอยู่ สาม เคสหลักๆนะครับ แต่ว่าที่ผมตามอยู่ก็คือเคสข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เป็นเคสที่เราตามกันอยู่ประจำนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง เนี่ยคล้ายกันนะครับ ต่างกันแค่ เอฟเฟกต์ในการจบ สอง จะแรงกว่า หนึ่ง นะครับ ผมก็เคยเขียนให้ดูแล้วอันยังไงเดี๋ยวทบทวนให้ดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วน สาม ก็คือเป็นการ correction ก็คือเป็นการอาจจะเป็นการ sideway ในภาพใหญ่ เพื่อว่าเพื่อว่าเมื่อว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ใน wave สี่ใหญ่นะครับ ก็ยังมีความเป็นไปได้ทั้ง สาม เคสนะครับ หลักๆ มีประมาณนี้ ส่วนเคส ถ้าเรามาดูภาพย่อยในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเคสมองขึ้นของรอบที่แล้วเนี่ย กรณี wave สามยังไม่จบปรับในรูปแบบของ non ขา B ไปขึ้นขา C เคสนี้ยังเป็นไปได้อยู่ไหม ก็เป็นไปได้นะครับ ก็เหมือนกับตัว Bitcoin เลยนะครับ ก็ยังไม่ได้เกินกฎดีกรีขั้นกฎแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ยังย่อไม่หลุด ก็ยังมีโอกาสเป็นเคสนี้ได้อยู่ แต่ผมให้น้ำหนักน้อยเพราะว่าขนาด size degree ของชุดเนี่ยมันเริ่มใหญ่ ให้น้ำหนักของเคสของการมองลง กรณี wave สามจบแล้วปรับ ลงขา A หรือว่าปรับ wave สี่มากกว่านะครับ ในภาพใหญ่ส่วนตัว bias เคสนี้มากกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็ในส่วนของตัว Ethereum นะครับ ถ้าเรามาดูอาจจะจาก time frame week นะครับ เคสข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ความหมายของของของผมก็คือ มองว่าชุดเนี้ยปรับมาเป็น หนึ่ง ย่อ wave สองใช่ไหมและชุดเนี้ยทั้งก้อนเนี่ยคือ wave สาม อันนี้ก็จะเป็นชุดคลื่นย่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมลง wave สี่ใหญ่ นะครับ อยู่ที่ว่า สามเนี่ยจบหรือยังแต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ก็ อาจจะจบเลยก็ได้นะ ถ้าจบตัวนี้ก็เป็นรูปแบบ expanding ที่เราตามกันก็คือ A B C D E ตัวเนี้ยมี ห้า ขา ตรงเนี้ย หรือถ้าเป็น non ก็ A B C X A B เนี่ยชุดเนี้ยที่มันจะขึ้นอีกขาหนึ่งก็เลยเป็นเคสที่เราตามอยู่ที่มันไม่จบตรงเนี้ย ลุ้น new high เพื่อจบ แล้วค่อยลง wave สี่ ก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวมองว่าน่าน่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะจบแล้ว แต่ว่าราคาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ confirm นะสำหรับเคสเนี่ยในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ยมันถึงแล้ว แต่ว่า Ethereum เนี่ย อ่าลองวัดดูเห็นไหม มันยังไม่ถึงนะมันเหลือ downside อีกเยอะเลยต้องลงมาอย่างน้อยก็คือ สามพัน สี่สิบสาม เหรียญนะซึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ สี่พัน ลงมาตรงนี้ก็ อ่ะตรงนี้ถึงไหมลองดูแนวขั้นต่ำ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึง ก็มองว่ายังอาจจะยังไม่ชุด wave สาม ตรงนี้อาจจะยังไม่จบก็ได้นะทั้งก้อนเนี่ยอาจจะยังไม่จบก็ได้อาจจะยังไม่เข้าสู่ wave สี่ก็ได้นะสำหรับตัว Ethereum หรือว่าอาจจะ กำลังเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของ wave สี่ก็ได้นะครับตอนนี้ก็คือ ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับ wave สี่เนี่ยเป็นอะไรที่เทรดค่อนข้างยากนะจะไม่เหมือนกับ wave สองนะครับ เพราะ wave สี่เนี่ยมันออกได้ค่อนข้าง หลายรูปแบบแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราอ่าน wave สองออกก็อาจจะประมาณการ wave สี่ได้ถ้าเกิดว่าชุดนี้เป็น Impulse นะครับ อันนี้คือเคส หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนเคสข้อ หนึ่งจุดสอง ก็คือมองว่าชุดเนี้ย เป็นชุดเป็น cycle เดียวกันนะก็คือหนึ่งปรับสองแล้วก็ สาม เอ็กซ์ จบไปตรงนี้แล้วแล้วก็ชุดนี้ลง wave สี่ แล้วก็ชุดนี้ขึ้น wave ห้าก็คือจบไปแล้วหนึ่ง cycle แล้วก็เตรียม correction A B C ในภาพใหญ่ ซึ่งเคสเนี้ยก็จะค่อนข้างรุนแรงและลงได้ลึกกว่านะครับเพราะมันเป็นการจบ cycle ในภาพใหญ่อย่างที่ผมบอกไปมันก็จะเหมือนกับวิกฤตต่างๆที่เกิดกับวิกฤตทางการเงินซึ่งอันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin และกับหรือเปล่านะเป็นการ correction ในภาพใหญ่ซึ่งใหญ่มากนะมันจะลงโหด ค่อนข้างโหดแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับแต่อาจจะใช้เวลาไม่นานเหมือนกับที่ผ่านมาที่ใช้เวลาอาจจะเป็นหลายปีนะครับกว่าจะฟื้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ค่อนข้างเล่นเร็ว นะครับ มันมันน่าจะโหดกว่าก้อนนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นการจบ cycle ใหญ่ สำหรับขา long หรือขา buy เนี่ยให้ระวังมุมมองนี้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อถ้าเจอแจ็คพอตเจอเคสเนี่ยติดนานนะครับแล้วก็ต้องทนดอดาวเยอะนะครับ ระวังด้วย ส่วนอีกเคสหนึ่งก็เป็นเคส sideway ก็คือมองว่า ชุดนี้เป็น wave หนึ่งเป็น wave สองแล้วก็ ตรงนี้เป็น wave สามใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คืออยู่ใน wave สี่แล้ว อ่ะโทษครับสามอยู่ตรงนี้ สามอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน wave สี่คือเนี่ยจะเป็นแค่ขา A B C เพื่อจบสี่หรือเปล่าหรือสี่จะเป็น triangle ก็ยังไม่รู้นะเพื่อขึ้นห้า อ่าเคสนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าผมให้ยังให้น้ำหนักน้อยขอตามสอง สองเคสแรกก่อนนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ในมุมมองในภาพภาพย่อยนะครับที่เราตามก็คือชุด wave ห้าเนี่ย wave ห้าของสามเนี่ย อ่ะ ที่เราไล่กันมาเนี่ย สมมติว่าเรามองว่าชุดเนี้ย มองว่าขึ้นเป็น impulse ใช่ไหม อ่ะ มองว่าชุดนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งน้อย หนึ่งน้อย สองน้อย สามน้อย สี่น้อย แล้วก็ห้าน้อย เพื่อจบสามใหญ่ตรงเนี้ย อันนี้เป็นสองใหญ่ เป็นหนึ่งใหญ่ พอนึกภาพออกเนี้ย ไอ้ตรงนี้จะเป็นดีกรีย่อย ก็จะมี impulse หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกอยู่หนึ่งชุด ซึ่งตอนนี้เราเราไม่รู้ว่าไอ้ wave ห้าตรงเนี้ย จบไปหรือยัง อันเราซูมไปดูใกล้ๆ mark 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 โซนไว้ครับ จาก low รอบล่าสุด รอบก่อน ก็เลยมองว่าชุดเนี้ย เคสแรกก็คือถ้าเป็น expanding เนี่ย ก็คือมันจบได้เลยนะครับ ก็คือ A B C D E ชุดนี้จบแล้ว wave ห้าจบในรูปแบบของ ending diagonal ในรูปแบบของ expanding แล้วก็ห้าน้อยแล้วก็เตรียมลง wave สี่ใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เคสนี้ก็ ก็เป็นไปได้ก็คือชุดนี้เป็น ending diagonal ในรูปแบบของ expanding ก็คือ ผมเขียนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วกันหนึ่งน้อย หนึ่งน้อยสองน้อย สามน้อยสี่น้อย ห้าน้อยในรูปแบบของ expanding เพื่อจบ ห้าใหญ่นะครับของสามใหญ่ทีหนึ่ง พอพอนึกภาพออกนะแล้วก็ correction ลง wave สี่อย่างรุนแรงนะครับ ส่วนตัวก็ bias เคสนี้นะ มีโอกาสเป็นเป็นเคสนี้สูงมากกับเคสที่ยังไม่จบก็คือชุดเนี้ย มองว่าอันนี้เป็น สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ แล้วชุดนี้ย่อมาเป็น เป็น อ่าเป็น โทษครับ อันนี้เป็นสามน้อย สี่น้อย ชุดนี้ขึ้นเป็นห้าน้อย แต่ว่ายังเหลืออีกขาหนึ่งก็คือชุดนี้ขึ้นมาเป็น non ก็คือ A B C X A B C เคสนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าราคายังไม่หลุดโซนนี้ก็คือจะเช็คกฎว่ามัน ว่ามันจะเป็นอีกขาหนึ่ง อ่าเพราะว่า ไอ้ B ตรงเนี้ยมันย่อได้ลึกสุดจนกว่ามันจะ cover X มันก็ยังไม่ได้ผิดกฎเลยนะครับ มันยังลงได้อีกเยอะเลย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมันจะขึ้นต่อจริงเนี่ยมันไม่ควรย่อลึกนะครับ ก็คือเอาสัก สามสิบแปดจุดสอง หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ควรลึกต่ำกว่านี้หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย โซนนี้ไม่ควรปรับ B ไม่ควรปรับลึกมากกว่านี้เพราะว่า มันจะสนับสนุนให้ให้มี new high ได้ แต่ถ้าลึกลงมากกว่านี้อาจจะ ลุ้นขา C new high ลำบากนะครับ เพื่อจบชุดนี้ นะครับ อ่า แต่ว่าส่วนตัวคือ bias เคสแรกนะครับ ก็คือเคส expanding จบแล้วก็เตรียม correction ลง ลง wave สี่ ซึ่งชุดเนี้ย อันเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่ามันเป็นน้อยหรือว่ายังไงนะครับ สำหรับตรงนี้ก็คืออาจจะลงมาเป็น ถ้ามันเป็น B โอเค จุดนี้ก็คือ B น่าจะจบตรงนี้ แล้วเดี๋ยวตรงนี้กำลังฟอร์มเพื่อขึ้น C นะครับ แต่ถ้ามันเป็นการลงของ cycle ใหม่ ชุดนี้ก็อาจจะจบในรูปแบบของ expanding ได้เหมือนกันนะ เนี่ย A B C D E แบบเนี้ย เพื่อจบหนึ่งใหญ่นะครับ เนี่ยจะเด้ง A ลงมาเด้ง A ลง B ขึ้น C เพื่อจบสองใหญ่ ก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยลงสามแรงๆ แล้วก็เด้ง C ลงห้าเพื่อจบขา A ขา A ของ C ใหญ่ก็ได้นะครับ ก็จะสนับสนุนในการลงค่อนข้างเยอะ ถ้าชุดนี้ลงเป็น Impulse นะ พอพอนึกภาพออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวรอตลาดเฉลยข้อมูลมากกว่านี้แล้วกัน ถ้า New High เนี่ยอาจก็เป็นเคส non ของการมองขึ้นได้เลย เคสที่ผมบอกก็คือเคส เคสนี้ เคสถ้าถ้าทำ High ใหม่ก็คือรูเคสเคสมองขึ้นกรณีนี้ได้เลย แต่ถ้าจบก็คือจะเป็นเคสนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบของ expanding ที่ผมวาดเมื่อสักครู่นี่แหละ ก็คือชุดนี้จบ expanding แล้ว แล้วก็ correction ลงชุดใหม่นะครับ พอพอนึกภาพออกนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจก็ลองพิมพ์คำถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวอาจจะมีภาพอธิบายทีนึง นะครับ อ่า ส่วนตัวตอนนี้ผมมองว่าน่าจะมี rebound นะ ไปหาเป้าโซนสีสี เนี่ยประมาณ สี่ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึง สี่พันสองร้อย นะ ชุดเนี้ย อ่าเดี๋ยวเราไปดู indicator กันบ้าง ถ้าดูจาก time frame week เนี่ย ชุดนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์ divergence นะ แต่ว่ายังไม่ได้มีเป้า นะครับ จนกว่าจะหลุดตรงนี้ สองพันห้าร้อย เหรียญ กลับมาที่ดู day อ่า day ในตอนนั้นที่เราคุยเนี่ยมันเป็น oversold ยก low ชุดเนี้ย เนี่ยของชุดเนี้ยขึ้นไป overbought ลงมา oversold ชุดเนี้ยแล้วยก low ดีขึ้นไป overbought ไม่ผ่าน high ค้างย่อ อ่าตรงเนี้ยที่ลงมาแต่ว่าชุดเนี้ยมันเหมือนเป็นน้อยลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็ดีกลับเร็วมากนะครับ อ่าตอนนี้มองก็คือน่าจะเป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เป็น อาร์ เอส ไอ ชุดเนี้ย นี่ครับ จาก high รอบล่าสุดของตัว Ethereum high รอบล่าสุดก็คือตรงนี้ ที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบ เหรียญก็คือที่ all time high เลยนะ ชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยน่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ หัวของตัวเนี้ย อาร์ เอส ไอ ของ time frame สี่ชั่วโมงชุดนี้ ก็ target คราวที่แล้วที่เราวัดเนี่ยมันก็ลงมาถึงเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างน้อยเนี่ยมันถึงละทิ้งไส้ไปถึงพอดีเลย เห็นไหม ที่โซนนี้ สามพันเก้าร้อย สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง ถ้าเกิดว่าใครได้รับมาแนวเนี้ย ในแผนรอบที่แล้วเนี่ย เป็นมุมมองลงมาถึงโซนแนวรับพอดีเป๊ะเลยนะ ก็คืออย่างน้อยก็ได้คืนนะบิตบิตคอยเนี่ยอาจจะโดบิตคอยเราได้หน้า sell มา แต่ว่า Ethereum เนี่ย Ethereum เนี่ยเราอาจจะโดน sell sell กิน stop ตรงนี้ไปเนี่ยก็คือโซนเนี้ยที่ผมทำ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 เส้นไว้เนี่ย อ่ะตรงนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงเนี้ย ที่เราเข้าไปตรงเนี้ย แล้วเราเราโดนลากชุดเนี้ยอ่ะ เราโดน stop ไปชุดเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าหน้า buy นะครับผมมองว่าถ้าหลุดเนี่ย อ่ะมีเป้าลงก็คือโซนสีม่วงด้านล่างเห็นไหมราคาลงมาแตะพอดีเป๊ะเลยเนี่ยสองโซนเนี้ยเป็นโซนแนวรับเรา ซึ่งตัว Bitcoin เนี่ยรับไม่อยู่นะครับ แต่ว่าตัว Ethereum เนี่ยรับอยู่นะครับเนี่ยพอดีเป๊ะเลยใครเก็บมาที่แนวเนี้ย สามพันสามร้อยสี่สิบสาม เหรียญถึง สามพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยที่ผมให้รับแนวเนี้ย ก็น่าจะได้อยู่นะตรงเนี้ยแล้วก็ราคาก็ rebound มาแล้วอย่างน้อยรอบนึงเนี่ย รับมาตั้งแต่โซนนี้เอาเอาตรงนี้เลย ก็น่าจะได้อย่างน้อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่ายังยังไม่ได้เลยจุด cut เรานะครับสำหรับตัว Ethereum เนี่ย อ่าตรงนี้เราได้มายี่สิบ ไอ้ตรงรอบไม้ที่แล้วเราโดนไปเท่าไหร่ ไม้ที่แล้วเราโดนไปเท่าไหร่ อ่ะเขาสมมติเข้าใส่ตรงนี้เลย ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หักลบแล้วก็ยังได้ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าก็ก็ยังยังได้เยอะอยู่นะครับ ก็ยังคุ้มอยู่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวรอบนี้นะครับ รอบนี้ก็มองว่าชุดนี้น่าน่าจะน่าจะ อาจจะจบแล้วแหละของ cycle นี้นะอันนี้อาจจะเป็นการ sideway หรืออาจจะเป็นการทำ ภาพ wave สองที่ผมเขียนเมื่อสักครู่นี่แหละ ก็คือภาพเป็นแบบนี้ ก็คือชุดนี้อาจจะลงมาเป็น expanding นะครับ อันนี้อาจจะจบเป็นคลื่น คลื่นห้า ตรงนี้ห้าน้อยแล้วจบ สาม x ไปแล้วตรงนี้ ชุดนี้อาจจะลงเป็น cycle ใหม่ อาจจะลงมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว expanding แบบนี้ เพื่อจบ หนึ่ง แล้วก็อันนี้อาจจะดีขึ้นไปเป็นขา A หรือเปล่า แล้วก็ชุดนี้ลงมาเป็นขา B แล้วเดี๋ยวอาจจะมีเด้ง C แล้วก็ลงไว้สาม สี่ ห้า เพื่อจบขา A ของ สี่ ตรงนี้หรือเปล่านะครับ อ่านี่เป็นมุมมองในภาพใหญ่ ที่เราคุยกันทีนี้ประเด็นก็คือเดี๋ยวเรามาซูมดูตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราดับไปดู time frame week นิดนึง ดูดูที่ day ดูที่ time frame สี่ชั่วโมงเลยแล้วกัน พอเรามาดู time frame สี่ชั่วโมงจาก low รอบล่าสุดตรงเนี้ย อ่ามันเป็น oversold ยก low ได้แล้วนะ ของ time frame สี่ชั่วโมง ชุดนี้ อาจจะไปดูที่มันที่ผมทำแผนมาดู ตรงนี้ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ก็เลยมองว่าชุดเนี้ย น่าน่าจะจบแล้วก็คือ low เนี้ยน่าจะจบแล้ว แต่ตรงนี้ผมมองว่าน่าจะมีเด้งสั้นๆนะแต่อาจจะมีหลุด low อีกสักขาหนึ่งนะอาจจะยังไม่ชุดลงนี้อาจจะยังไม่จบก็ได้อาจจะลงอีกสักขาหนึ่งบิตคอยก็ได้อาจจะลงเป็น A B C หรือ X A B C หรืออาจจะเป็น เนี่ย A B C D E แบบนี้หรือเปล่าอีกขาหนึ่งเพื่อเพื่อจบตรงนี้หรือเปล่า แต่ว่ามองว่าตรงนี้ผมมองว่าช่วงนี้น่าจะมีเด้งก่อนจากสัญญาณ bullish divergence ของ time frame น่าจะ หนึ่งชั่วโมงหรือเปล่า อันนี้อาจจังหวะเล่นสั้นๆนะ ถ้าเกิดว่าใครจะรอภาพใหญ่ถ้ารอภาพใหญ่ก็คือโซนเมื่อกี้นี่แหละที่ผม mark ไว้นะอันนั้นคือจังหวะเข้าสวยๆถ้าราคาลงมาใกล้ๆโซนนั้นเนี่ย อาจจะหาจังหวะเข้าอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ นะครับเป้าขายก็คือโซนโซนด้านบนนะครับแต่ว่านี่เราจะเล่นรอบสั้นๆ time frame เล็กๆตรงเนี้ย นะครับเพราะมองว่าอาจจะเป็นการ sideway มากกว่านะครับช่วงนี้ ก็ ชุด Divergence ชุดนี้น่าจะเป็น time frame หนึ่งชั่วโมง ดูเป้าเป้านี้ก่อน ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็จะมีเป้าใหญ่ ลุ้นไปถึงด้านบนได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้าตรงนี้นะหน้า buy นะวาง cut ก็คือหลุดโซนนี้นะ จะผิดเงื่อนไขของตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเพราะว่าตรงนี้ราคาก็ลงมาถึงเป้าแล้วถ้าเราลองลองวัดเป้าจาก ชุดนี้นะครับ จาก time frame สี่ชั่วโมงนะครับ mark high ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หา time frame ที่ใกล้ที่สุด ที่ฟอร์มกรอบได้ น่าจะเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงอ่ะ ตรงเนี้ย วัดเป้าลงมาเนี่ยราคาก็ลงมาถึงเป้าพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ดีดเนี่ย ที่โซนหกสิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โซนเนี้ยเป็นโซนแนวรับที่ผมทำไว้เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าราคาย่อมาเนี่ย แล้วไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดไปหาเป้าด้านบนหรือว่าสูงกว่าได้นะแผนก็คือประมาณนี้ มองว่าชุดนี้น่าน่าน่าจะจบแล้วแหละ จากสัญญาณก็คือมี Divergence Time Frame ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็มีแล้วแหละภาพใหญ่ก็คือตรงนี้ก้อนนี้ ก้อนนี้ ทั้ง อาร์ เอส ไอ Fund Flow Sto มามาพร้อมกันเนี่ยระวังที่จะมีการดิ่งแรงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Time Frame ระยะสั้นตอนนี้ก็น่าจะเป็น Time Frame สิบห้า นาทีนี่ค่อนข้างชัดเลยชุดนี้ ของตัว อาร์ เอส ไอ แล้วก็ ของตัว Sto ของตัว Fund ของตัว เอ็ม เอ ซี ดี นี่ค่อนข้างชัดเนี่ยชุดนี้ ราคาทำ low แต่ว่า Indicator ไม่ทำ low แล้วก็ชุดนี้ก็ break high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยมองว่า อ่าเข้าก็คือมองว่าชุดเนี้ยก็คือน่าจะเล่น time frame ย่อยก่อน ก็คือ สิบห้า นาที เป้าก็จะมีเป้าอยู่ที่โซนด้านบนตรงนี้นะ target นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้าอาจจะเข้าตรงนี้เลยก็ได้นะครับถ้าแถวโซนนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะรอราคาย่อมาก่อนก็ได้ใกล้ๆโซนเนี้ยค่อยๆเข้า นะครับ วาง cut ก็คือหลุด low นี้นะครับ เป้าขายก็คือโซนด้านบนนะครับ หรือว่าสูงกว่า อ่าเดี๋ยวลองวัด risk reward ชุดนี้ ถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็จะไป ไปแรงอีกเนี่ยโซนเนี่ย ไปนู่นเลย อ่าดูเป้าระยะสั้นก่อนครับ ถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับ จุดออกเราโดนประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราได้อย่างน้อยนะ ถ้าได้ตรงนี้นะ หรือเข้าตรงนี้ก็ได้ อย่างน้อย target ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งต่อสาม ได้นะครับ ถ้าเกิดถ้าได้เป้าไกลก็ หก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตรงนู้นเลย ก็หนึ่งต่อ ก็ค่อนข้างคุ้มอะครับ risk reward ถ้าเป็นแบบนี้ ก็คือมองว่าชุดเนี้ยน่าจะเล่น time frame อันนี้ก็คือเล่นหน้า buy นะ ก็คือเข้าที่โซนเนี้ยหรือเข้าตรงนี้เลยก็ได้ เป้าขายคือโซนสีสีผมทำเปลี่ยนสีแล้วกัน โซนสีแดงด้านบนนะครับ จุดเข้าก็คือโซนสีสีเขียวด้านล่างนะครับ หรือว่าเข้าตรงนี้เลยนะครับ pattern ก็เนี่ยเหมือนเหมือน invert ไหมฮะเนี่ย เนี่ย แต่อาจจะอาจจะออกข้างมากกว่านี้ก็ได้แล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับ ก็เพราะว่าอันเนี้ยในส่วนเพื่อให้ time frame ชุดนี้น่าจะเล่นก็คือเป้าผมว่าอย่างน้อยก็เนี่ยอย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ย หนึ่งชั่วโมงอาจจะขึ้นไป ชุดนี้นะขึ้นไปราคาขึ้นไปทำ high แต่ว่า indicator อาจจะไม่ตามถ้าเกิด divergence แล้วค่อยย่อลงมา อีกรอบแล้วก็จะ sideway อะไรแบบนี้ไปหรือเปล่า เพราะช่วงนี้มันจะเป็นโซน sideway แต่ถ้าเกิดว่าได้คำอย่างจริงชุดนี้อาจจะได้ time frame สอง สองชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงก็ได้นะเป้าเนี่ย ถ้าสี่ชั่วโมงก็อาจจะได้ ได้ถึงโซนนี้เลย ถ้าชุดนี้จบแล้วนะ มองว่าชุด cycle ที่ย่อลงมาเนี่ยน่าน่าจะจบแล้วที่โซนตรงนี้แหละ ก็ไอเดียในการเทรดคือมองว่าย่อ buy นะครับ เพื่อเล่นขาย target zone ด้านบนตรงนี้นะครับ หรือว่าสูงกว่านะครับ อ่าถ้าเกิดว่าใครจะวาง cut ถ้าวาง cut ตื้นก็คือตรงนี้ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใคร เอ็ม เอ็ม สู้ได้เนี่ยมันคือตรงนี้นะครับ จุดออกก็คือไส้นี้ ซึ่งมัน ซึ่งถ้าถ้าตรงตรงนี้ risk reward มันจะไม่ค่อยคุ้มนะเอาเอาตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามันหลุดมาแล้วเดี๋ยวมันมาตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว Ethereum ก็มองว่าชุดนี้น่าจะมีโอกาสที่ราคาขึ้นจะไปหา target zone ด้านบนนะครับ จากสัญญาณ bullish divergence นะครับ ประมาณนี้ขอให้โชคดีในการเทรดครับ ขอบคุณครับ